ไม่รอดแน่
พ่อจ้า แล้วทีนี้บอกผมได้ยังครับว่ามันคือเมนูอะไร
มันคือ สิงโต
พ่อ
สิงโต
ครับ
ทำอะไรอยู่ลูก
เอิ่มกำลังดูรายการช่องอาหารครับ
รายการอาหารหิวแล้วเหรอลูก
หิวแล้วสิครับพ่อ
อืมพอดีเลยวันนี้พ่อมีเมนูพิเศษมาให้กิน
เมนูอะไรเหรอครับพ่อ
พ่อไม่บอกหรอกแต่บอกไว้ก่อนว่าเมนูเนี้ยพ่อกินบ่อยมากเลยรอดูแล้วกัน
ดีเลยครับพ่อทำเผื่อเพื่อนผมด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนผมเนี่ยกำลังจะมาเลย
เอาจริงดิได้เลยเดี๋ยวได้โชว์ฝีมือทีเดียวพร้อมกันเลย
เร็วๆนะครับพ่อ
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรู้แน่เลยอร่อยชัวร์ เล่นเกมรอไปเลย
เอาเข้ามาสิ หืมมาถูกเวลาพอดีเลยนะ วันเนี้ยพ่อเรามีเมนูเด็ดมาด้วย
จริงดิ อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันไปรอดีกว่าไป
เมนูพิเศษ อืม เรียบร้อย เมนูพิเศษ อืมสุดยอด
อืม
หอมจังเลยครับ
หอมจังเลยครับ
หืมน่ากินจังเลยครับพ่อแล้วสรุปแล้วเป็นเมนูอะไรครับพ่อ
เอาหน้าไม่ต้องถามหรอกกินกินไปเถอะรับรองอร่อยนะ
งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ
ฮะ
เซฟลุย
เออ
อืม อืม โอ้โหโตอร่อยจริงด้วย
เป็นไงล่ะอร่อยใช่ไหมล่ะฝีมือพ่อ
อืม โอ้ยอิ่ม
โอ้ยหมดเลยเนี่ย
หมดสิครับอร่อยขนาดนี้ แล้วทีนี้บอกผมได้ยังครับว่ามันคือเมนูอะไร
มันคือ กะเพรานก กะเพรานก
อะไรนะ พ่อทำไมพ่อทำแบบนี้อะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เด็กๆพ่อก็ยิงนกตกปลาแล้วก็เอานกมาทำงี้พ่อก็กินเป็นประจำนะอิ่มแล้วใช่ไหมลูก
อิ่มแล้วครับ
พ่อไปล้างให้
โอ้ยอ้วกซะหมดเลย โต รู้หรือเปล่าเรามีเรื่องเกี่ยวกับนกจะเล่าให้ฟัง
อะไร
พ่อเราอ่ะเคยทำแบบนี้ให้เราทานอร่อยแบบนี้เลยแหละแต่เราก็เลิกกินแล้วแหละ
เอ้าทำไมอ่ะ
อยู่ดีๆพ่อเราเกิดไม่สบายขึ้นมาแต่ก่อนพ่อเราจะตายน่ะ
ทำไมอ่ะ
แกร้องเหมือนนกกับคือปีกเหมือนนกแบบเนี้ยแล้วพ่อเราก็สิ้นใจ เราเลยปฏิญาณว่าเราจะไม่กินนกอีก
ขนาดนั้นเลยหรือ
เราว่านะ สิงโตอ่ะรีบไปเตือนพ่อสิงโตดีกว่า
ลูกชายเราแย่งกินซะหมดเลย ต้องหาเหยื่อใหม่แล้ว อ่า ไม่รอดแน่
พ่ออย่า พ่ออย่าทำเลยสงสารมัน
อะไรของโตเนี่ยมันเป็นเมนูหลักของพ่อเลยนะหนูไม่กินก็อย่ากินดิ
พ่ออย่า
อุ้ย อย่ามายุ่งกับพ่อนะ
พ่อพ่อ
อะไร
อ๋อไม่มีอะไรพ่อสงสัยผมตาฝาด
นึกว่าอะไร
พ่อเปลี่ยนใจอย่ายิงมันเลย
ไปไปไปเป็นเด็กเป็นเล็ก
โอ้พ่อ
โดนแน่
เฮ้ยดูดิดูดิ
นายนายพ่อนายเป็นอะไรอ่ะ
จริงด้วย พ่อพ่อเป็นไรอ่ะพ่อ
พ่อก็ปกตินะแต่รู้สึกช่วงนี้ปวดคอนิดหน่อย อย่าสนใจพ่อเลย หิวแล้วไปหากะเพรานกกินดีกว่ากินอีกไหม
อีไม่เอาอ่ะ
พ่อกินคนเดียวไปเถอะ
ตามใจแล้วอย่ามาแย่งนะ ไปหานกกินหน่อยดีกว่า
โตอันนี้เย็นแล้วเราขอกลับก่อนนะ
โอเคเดินทางปลอดภัยแล้วกัน
สิงโตสิงโต สิงโตสิงโตเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรใจเย็นๆค่อยๆพูด
พ่อพ่อนายถูกใครยิงอยู่หน้าบ้านไม่รู้อะ
ฮะ ไปดูเร็วไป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 
ไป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 
สิงโต พ่อขอโทษลูก
พ่อ